ใหม่ของพวกเขาบอยแบนด์วงใหม่นะฮะ
คือ
ไม่มีรู้
จะบอกว่าวันนี้ซูเปอร์จูเนียร์ก็ซูเปอร์จูเนียร์เธอ
โอ้โห
อ่าเอาสิ
ตายแล้วแฟนคลับเขายืนแถวนี้เต็มเลย
ทำไม ไม่ทำนี้เต็มแล้วนะ
อันตรายมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เคยเห็นนะ
เขามาพอกันเขาอยู่ข้างบน
คนละสายคนละสายกันคนละ
เออ
อ่า
สายเขาต่างประเทศเราเราคนไทย
ในประเทศในประเทศไทยใช่ใช่
อ่าเราเป็น local เราสาย local ของเราเนี่ยนะฮะเออเฮ้ยนี่มันมามาได้ยังไงอันนี้โชว์นี้
ครับ คือมันเป็นการจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเป็นเป็นวงใหม่นะครับแต่ว่าเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจ
คือ
อ่า
ครับผมของคอนเสิร์ตกรุงศรี เอ เอฟ Comedy Show Must Go On โดยเฉพาะ
ใช่
อ่า
หลายวงจังนะเราอ่ะ
เป็น
หลายวงจังนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนเคยมีอดีตกัน
เออ
อ๋อนี่เขาเคย
อย่ามาแซวอย่ามาแซว
เออ
นะ
เออเอ็นเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรเฟซบุ๊กใช่ไหมฮะเพลงไงอ่ะ
เออ
แก๊งนี้ไม่ได้ร้องแก๊งนี้ไม่ได้ร้องเฟซบุ๊กแก๊งนี้มาคาเมล่าอย่างเดียวเลย
แก๊งนี้ไม่ได้รู้ ใช่
พิธีกรคนนี้พูดไม่รู้เรื่องพี่ผมว่าให้เอาออกเลย
ไม่ตะกี้
เอาเอาพี่ว่านคนเดิมมาดีแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนคือผมดูสคริปต์เนี่ย
เดี๋ยววันจริงขอว่าคนเดิมนะ
ฮะ
เออ
พิธีกรเนี่ยเป็นเป็นพี่โจกับว่านใช่ไหม
วันจริงไม่เอาว่านดิ
ใช่ครับ
ครับตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นพี่ว่านธนกิจ
อ่
เออ
เป็นไงเนี่ย
า
คือผมผมเนี่ยผมว่าคิดว่าพี่ว่านธนกิจ
เป็น
เออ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 
เออ ผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้ตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ไอพิธีกรไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่ใครเอาผมมายืนข้างแท็บเนี่ยไม่เข้าใจเลย
นะฮะ
อ่ะ
แล้วใครเอาผมไปยืนข้างพี่รอ
คนละไซส์คนละรุ่นกันเลย
เริ่มโวยเริ่มโวยกันแล้ว
เออ
อะไรอย่างนี้นะฮะเอาที่เขาเขาก็มารวมตัวกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาที่เหลือขึ้นมาเลยดีกว่าไหม
เออ ดีครับ
อะไรบ้าง เอาขึ้นมาเลย
ประตูไฟฟ้าประตูไฟฟ้าจะเปิด
อ้าว
ประตูไฟฟ้าจะเปิดใช่ไหม
อ้าว
ปึ้มมา
ไฟดับ
อ้าว
ช่วงนี้เขาประหยัดไฟอยู่หรือเปล่า อ่
เออ
มามามา
า ขอเสียงกรี๊ดให้กับประตูหน่อยฮะ
เฮ้ย
ขอเสียงกรี๊ดให้กับทุกอย่างเลยนะครับต้นครับ
ครับ ออกมาเลยออกมาเลยครับ
มันดูลึกลับมากเลยจะเป็นใครเนี่ย
อ่า
โอ้โห อ้าว อ้าว
ขอเสียงกรี๊ดให้กับทุกคนนะวันนี้ฮะ
เชิญ เชิญ
นี่นะฮะเอามาแล้วนะครับ ทีนะครับเซฟ อ้าวนะครับปั๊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 บยืนเป็น step ยืนเป็น step ตามที่เรียกว่าเราได้เตรียมไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวครับ
สุดยอดไหมครับ
ครับ step ที่เราตอนนี้ที่เรายืนอยู่ step ผิดแล้วนะฮะ step ผิดนะครับ มีปอนยืนอยู่คนเดียวนะครับ
ฮะ
อ่ามาอีกล็อตหนึ่งมาอีกล็อตหนึ่งมาเถิบขึ้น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 เถิบมาตรงนี้หน่อยเถิบมาตรงนี้หน่อยอ่า ยืนแซงๆกันอยู่ตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บอ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ้าว ครบครันแล้วครบครันแล้วนะครับอ้าวตอนนี้อยากจะกรี๊ดให้ใครกรี๊ดเลยอ้าวเชิญ เต็มมาเต็ม แต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ
ยังมีอะไรอีกครับ
ยังไม่หมดแค่นี้มีพี่ของเราอีกหนึ่งคนนะครับที่ที่เรียกว่าเฮ้ย
ครับผม
เขาโผล่ขึ้นมาตอนแรกกับผมนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่เอกด้วยนะครับมาพี่เอกไหน
ครับ
พี่เอกพี่เอกขึ้นทางนี้เลยก็ได้ครับพี่ไม่ต้องวิ่งอ้อมไปข้างหลังนะครับพี่นั่งอยู่ตรงนี้พี่พี่จะอ้อมไปทำไมครับ นะเปิดตัวอลังการนะครับพี่เอกครับ
พี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่เฉยนะครับอ่าขอปรบมือให้พี่เอกด้วยนะครับมาอยู่ตรงนี้แล้ว
พี่เอกไม่ใช่เฉย ครับเชิญครับ
นะฮะ
จริงๆเรามีเรามีอ่ามีพี่เหมียวประวันรัตน์มีอีกหลายคนเลยใช่ไหมที่ไม่ได้มาร่วมงาน
ใช่ นะครับก็ถ้าเป็นแขกรับเชิญนอก เอ เอฟ เนี่ยมีพี่เหมียวอีกคนหนึ่งครับ
ใช่ ใช่
อีกหลายคนจะไม่อีกหลายคนนี่คือหมายถึงอ่ะเหล่าบรรดา
อ่ะ
เอ เอฟนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะฮะที่ตรงนี้เรียกว่าสำคัญพอๆกันเลยนะครับเป็นคนที่ทำให้
ใช่ครับ
เหล่าบรรดาโชว์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะฮะเรียกว่าเขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เขาลงมาใหม่
ไปแสดงให้ดูไปแสดงให้ดูว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ใช่นะครับคิวต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนี้เออ
นะครับเดี๋ยวผมขอหาชื่อจริงพี่เขาก่อนนะครับ
พี่เขาชื่อยากมากเลยครับ
รู้จักชื่อจริงพี่สังไหม
โอ้ไม่รู้จักครับ
สังอะไรฮะ
ชื่ออะไรมักกินอะไรสักอย่างหนึ่ง
สังสังทองหรือว่า
ไม่ใช่
ถ้าอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้า
เออเออนี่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 
นี่นี่
พี่สั่งมาช่วยน้องเปิดหน่อยเลยครับ
พี่ครับช่วยเปิดชื่อจริงหน่อยครับ
ธีรวัตรธีรวัตรเนี่ยครับเออเออ
อ้าวนะครับตอนนี้นะฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่สังนะครับธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดมครับ
เอ๊
อ่าสวัสดีครับพี่สังครับ
สวัสดีครับ
พี่สังทำไม
ก็ก่อนมีแฟนคลับของพี่สังด้วยนะครับ
แฟนแฟนคลับแฟนคลับพี่สังนะฮะ
เป็นป้าข้างบ้านนะฮะ
ครับ
กรุงศรี เอ เอฟ Comedy Show Must Go On นะครับถามก่อนเลยวันนี้ต้องถามพี่สังก่อนเลยนะครับคอนเซ็ปต์ต่างๆนานาของการโชว์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
คือเท่าที่ได้เคยไปดูคอนเสิร์ตกันอยู่แล้วทุกๆท่านนะครับเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตหรือไปดูโชว์อะไรพวกนี้มันก็จะมีการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหมดนะมันก็มีใช่ไหมครับมันก็มีบ้างอย่างบอสก็เคยจะลื่นล้มใช่ไหมครับไหนลื่นยังไงนะท่าบอสขอลื่น
ยังไงครับ
เดี๋ยว
บอสลื่นล้ม
แค่ลื่นไม่ต้องคิดขนาดนี้เลยครับอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ทุกทุกทุกอนูเลยนะฮะ
ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะแล้วก็เลยเอ๊ะมันสนุกดีนี่มันตลกดีแล้วก็เลยถ้างั้นเราก็รวมเหตุการณ์พวกนี้ที่มันเกิดความผิดพลาดในคอนเสิร์ตเนี่ยเอามาเป็นหนึ่งโชว์เลยดีไหมอะไรอย่างนี้
ครับ อืมก็คือเหมือนกับว่ารวมๆแบบเป็นเป็นแก๊กแก๊กเป็นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ แล้วก็ต่อเนื่องกันเป็นหนึ่งคอนเสิร์ตคือทั้งหมดที่เราได้ชมเนี่ยจะเป็นหนึ่งโชว์เป็นหนึ่งคอนเสิร์ตเต็มๆตั้งแต่ต้นจนจบแต่มันจะต่างจากของคอนเสิร์ตอื่นๆตรงที่ว่าเราจะเห็นความผิดพลาดคอนเสิร์ตอื่นเขาจะไม่ให้เห็นนะเขาจะไม่ให้เห็นแต่ว่าเราจะให้เห็น
ครับ อ่า
เห็นตั้งแต่หลังเวทีหน้าเวที
ไปอย่างนี้ด้วยเวทีลอยไปอย่างนี้ปั๊บแล้วก็ออกไปทางทางขวาได้
ครับ ครับ
ทางซ้ายได้
เราเรามีทุนขนาดนี้เลยเหรอครับ
ไม่มีอะฮะแค่หมุนก็หมดแล้วฮะ
หมุนเราก็หมดไปแล้วนะครับไอ้ที่ลอยๆนี่คือเป็น
ครับผมก็ มัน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 จะทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ได้แก้ปัญหา
อ่า
อ่าถือว่าเรามีปัญหาขึ้นมาก็แก้ปัญหากันไปเพราะว่าคำว่า
คือ
The Show must go on เนี่ยก็คือว่าเราต้องดิ้นรนต้องทำยังไงก็ตามให้ The Show ของเราเนี่ยมัน go on คือจบโชว์นี้ให้ได้
ครับ
ครับผมเป็นอย่างนี้
นะครับก็ก็เป็น ที่มาที่ไปของโชว์นี้นะครับแล้วก็มาเหมือนกับว่า เอาหลายๆอย่างหลายๆสิ่งมารวบรวมกันแล้วน้องๆเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาก็เล่นกันเป็นเป็นเหมือนกับ
เขาเล่นเป็นตัวเองครับเล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเองทุกคนก็เป็นเหมือนกับว่าอ่ะซานี่ก็ปกติซานี่ร้องเพลงมายังไงอ่า
ก็เป็นซานี้ก็เป็นซานี้เอ่อแท็บก็เป็นแท็บทุกคนเป็นตัวเองหมดเลย
อ่าแต่ว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร
อ่า
อันนี้จะไม่เหมือนกัน
ก็จะไปดูกันว่า
บางทีผมก็อยากเล่นเป็นนัททิวบ้างนะพี่บางที ผมก็อยากเล่นบ้าง
ตั๊บอยากเล่นเป็นนัททิวบ้าง
แต่มันเล่นไม่ได้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาคือถ้าเกิดตั๊บเล่นเป็นนัททิวเนี่ยแล้วตั๊บต้องไปขึ้นสลิงในเหนือมนุษย์เนี่ย
อ่า
สลิงเนี่ยมันเป็นปัญหาจริง
มี
นัททิวเนี่ย
เนี่ยพี่มันเลยไม่ได้
เออ
เจ๊ง
นัททิวเขาเรียกว่ามีการเออกันในเรื่องของกระป๋อง
ผมว่า พี่โจครับผมว่าสลิงไม่เป็นปัญหาแต่ที่สลิงมันมันไปแตะโดนเนี่ยจะเป็นปัญหาครับ
ใช่ครับเรียกว่า
ตรงนั้นแหละครับ
มันมันเหมือนกับแบบ
เออ
ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยขนลุกกันเลย
เอาจริงเหรอครับเนี่ยไม่น่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะข้ามไปเถอะ
เดิน ครับ
ข้ามไปเถอะ
ไม่น่าเห็นนาทีข้างหลังเดินอย่างนี้
ใช่
เพิ่งถ่ายเหนือมนุษย์มา
เออมันเพิ่งถ่ายเหนือมนุษย์มาเลยมีปัญหานิดหน่อยนะครับเอ้าเดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตถามไปทาง เหล่าบรรดาน้องๆกันบ้างเพราะที่ตอนนี้เนี่ยเขายืนกันเป็นแถวเป็นแนวนะ นะมีเหมือนกับแบบตรงนี้เป็นมีแถวหน้าแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวา มันยังไงเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วแต่ละรอบที่เล่นเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยเราเล่นทั้งหมดสองรอบ
ใช่ครับมีรอบบ่ายกับรอบเย็นใช่ไหมมีอ่าทางนี้เป็นรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็น มาได้พูดแล้วเพื่อน คือผมขอพูดอะไรสักนิดแหละผมผมผมเนี่ยหลุดหลุดสคริปต์ไปนานละ
อ่าตอนนี้
หาไม่เจอละ
ว่านซื้อมอเตอร์ไซค์ขับตามมาทันแล้วเมื่อกี้พี่เห็นอยู่พี่พยายามมองอยู่
มีรอบอะไรบ้างนะมีรอบอะไรบ้างนะมีรอบบ่ายนะ
ว่านเปิดกิ๊กเลย นะฮะอ้าวตอนนี้เดี๋ยวถามเป็นยังไงสองรอบอะไรยังไงครับว่าน
ครับ รอบก็จะมีอ่าเหมือนเหมือนเหมือนการแสดงเนี่ยมีแบ่งเป็นสอง part นะมี part บ่ายแล้วก็มี part ตอนเย็นนะแล้วก็มีอ่าข้างหน้านี่เป็นเป็นนักแสดงนำ
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
คือน้องเขาเล่นสองรอบตรงด้านหน้า
ครับ อ่านะครับขอเดี๋ยวขอตัวแทนดีกว่าตัวแทนของ รอบรอบบ่ายแล้วกันครับรอบบ่ายอยู่ฝั่งไหนครับ อ่ายกยกมือหลอกครับตีครับ รอบบ่ายครับเอารอบบ่ายมีใครบ้างแนะนำตัวกันเลยรอบบ่ายมีใครบ้างครับมา
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ
น้องแอนนะครับอ่าต่อไป น้อง น้องปามนะครับ
สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
น้องนิว
สวัสดีค่ะ ลูกโป่งค่ะ
ลูกโป่งครับ
สวัสดีครับน้องตุ้ยครับ
น้อง
อ่าเบนครับผม
เบนครับ
ปอครับผมปอ สวัสดีครับ
น้องปอนะครับ
นั่นนะครับแฟนคลับปออยู่ตรงรางรถไฟฟ้านะครับส่งความรักมาไกลมาก
ครับ มาช้ามาไม่ทัน
มาแล้ว
มาไม่ทันตรงข้างล่างเต็มหมดแล้ว
ลักษณะมาไม่ทัน
นะฮะลงบันไดเลื่อนมาเออต้องขึ้นไปยืนตรงนั้นแล้วเอามาคราวนี้มาที่รอบค่ำบ้างรอบค่ำรอบค่ำฝั่งนี้นะ
มีใครบ้างครับ
อ่ารอบค่ำครับ
ตัว
คนแก่ก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้ทุกคนส่งไมค์ให้กันหมดเลยนะครับเอาคนแก่ก่อนแล้วเอาไปเอาไป
ค่ะสวัสดีค่ะพัชชาค่ะ
ปัชชาครับ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
อ้าวโบนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีนค่ะ
มีนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกฟค่ะ
น้องเกรฟครับ
สวัสดีครับออฟครับ
ออฟครับ นี่
สวัสดีครับทีครับผม
ทีครับผม
สวัสดีครับแม็กครับ
แม็กครับ
สวัสดีครับตีครับ
ตีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ
ปุยฝ้ายนั่นเองนะฮะอ่านี่คือในส่วนตรงฝั่งนู้นอะไรนะรอบบ่าย
ใช่ฮะรอบบ่ายแล้วก็มีรอบค่ำ
รอบค่ำนะครับ
นะฮะ อันนี้เรามา